สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สาย P.E.K.K.A นะครับ เกม Clash of Clans นะครับ ได้ใช้เป็น P.E.K.K.A 8 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาเร่ง 4 ขวด แล้วก็น้ำยาพิษอีก 2 ขวดนะครับ เราใช้เป็นทหารแคนเป็นธนู 1 ตัว แล้วก็กอบลิน 9 ตัว แล้วก็เป็นยักษ์ 4 ตัวนะครับ มาดูครับไม้แรกผมจะทำได้กี่ดาว นะครับ เราใช้เป็น P.E.K.K.A ตั้งแต่ตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นสาย P.E.K.K.A มันจะ ใช้น้ำม่วงเยอะนะครับ มาดูบ้านที่ตีง่ายๆกันนะครับ เล่นง่ายๆครับอย่าไปเล่นยาก สักแป๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบ้านนี้กันนะเราดู ดีตำแหน่งดีๆที่จะลงตัวนะ เราจะลงข้างบนนะเมื่อกี้ปล่อยลงแล้ว เราน่าจะได้ เวอร์2ดาวมากๆง่ายๆนะครับ แล้วได้มา เงินมาจำนวน 60,000 แล้วก็ได้น้ำดำได้น้ำม่วงมา 100,000 แล้วก็ได้น้ำดำมาอีก200นะครับ ได้เหรียญมาอีกได้ถ้วยมาอีก27ถ้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูไม้สองอันเราจะได้ กี่ดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่2เลยว่าเราจะได้สัก3ดาวไหม เราต้องหาเลือกคนที่เราพอสู้ได้นะครับ นี้เราไม่ไหวนะครับ ดูไหมเนี่ยว่าเราจะไหวไหมครับไม้นี้บ้านหลังนี้ ปล่อยตัวตรงนี้ เราได้แค่2ดาวครับ 82% ได้เงินมาจำนวน 90,000 ครับ และได้น้ำม่วงมาอีก 200,000 ได้น้ำดำมาอีก 400 ได้ถ้วยมาอีก 13 นะครับ เป็นไงบ้างครับกับสาย P.E.K.K.A ของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ หมดเลย